สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แอนนา เดินตรงเข้าหาวงสัมภาษณ์ แซน วิสาพัฒน์ วินาที แอนนา ทีวีพูล เดินเข้าไปวงสัมภาษณ์แซน จากข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทย หลังได้สูญเสียนักแสดงชื่อดัง แตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดระหว่างได้มีการทำพิธีไว้อาลัยให้กับแตงโมตามศาสนาคริสต์ โดยมีทางด้านเอ ศุภชัย และอ้ำพัชราภาเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ขณะเดียวกันผู้ร่วมงานต้องแต่งกายด้วยชุดโทนสีขาว ชมพู และโอรส รวมทั้งต้องลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code ทางเพจ คริสตจักรแห่งความสุขเท่านั้น จำกัดจำนวน หนึ่งพัน คนต่อวัน สิบสอง มีนาคม หกห้า เป็นวันที่สองของการทำพิธีไว้อาลัยให้กับดาราสาวผู้ล่วงลับ ได้มีเหล่าคนบันเทิงร่วมงานเป็นจำนวนมาก อาทิขวัญอุสามณี นุ่นวรนุช พิงกี้สาวิกา มดดำคชาภา หยาด หยาดทิพย์ รัชปาล ซึ่งหนึ่งในนั้นรวมไปถึงแซนวิสาพัฒน์ หนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำดังกล่าว เดินทางมาร่วมงานอาลัยด้วย ในงานเจ้าตัวไม่ยอมให้สัมภาษณ์ ซึ่งนักข่าวไปหาทั้งตอนไปและตอนกลับ จากนั้นทางด้านเพจดังได้ออกมาเผยแพร่วินาทีที่ทางด้านแอนนาทีวีพูลและฮิปโปเพื่อนสนิทแตงโมได้เจอกับแซนที่มีนักข่าวรายล้อมขอสัมภาษณ์อยู่ แอนนาเดินตรงไปในวงสัมภาษณ์ของแซนพร้อมกับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย ขณะที่เพื่อนๆคนอื่นยืนมองวงสัมภาษณ์นั้นไม่ได้เข้าไปแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ